Tier list เกียร์โคลาโบละกัน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ขอกันเข้ามาเยอะเหมือนกันสำหรับ tier list เกียร์โคลาโบว่ามีเกียร์ชิ้นไหนเนี่ยยังน่าใช้งานอยู่บ้าง แล้วก็ค่าเกียร์แบบไหนเนี่ยที่เราควรจะดอง ruby ไปเปิดตามหานั่นเอง ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านแจมร้านค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดมานานกว่า แปด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านแจมร้านค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาจัด tier list เกียร์โคลาโบละกัน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ขอกันเข้ามาเยอะเหมือนกันสำหรับ tier list เกียร์โคลาโบว่ามีเกียร์ชิ้นไหนเนี่ยยังน่าใช้งานอยู่บ้าง แล้วก็ค่าเกียร์แบบไหนเนี่ยที่เราควรจะดอง ruby ไปเปิดตามหานั่นเอง ซึ่งค่าของเกียร์โคลาโบเนี่ยผมจะอิงหลักๆอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ค่าหลักๆ ที่เป็น สาม ค่าที่จำเป็นมากๆ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการไปวัดมาจากลีกตำนาน แล้วก็อัตราที่มีคนเนี่ยใช้กันมากที่สุดก็คือสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับค่าที่ผมได้จัดเตรียมมาในวันนี้ ส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลย ใครที่คิดต่างยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ด้านล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับ มากันที่ในส่วนของเกียร์อาวุธกันก่อนเลยละกันสำหรับ สาม ค่าที่ดีมากๆ แล้วก็ดีที่สุดที่ผมแนะนำค่าแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของพลังโจมตีรวมนั่นเอง ซึ่งค่าของพลังโจมตีรวมเนี่ยมันสามารถติดให้กับทุกสายแล้วก็ทุกธาตุได้ คือไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ให้กับสายว่องไวหรือว่าสายไหวพริบ อาจจะเอาไปติดให้กับสายพลังก็ได้ มันก็เลยเป็นค่าที่จำเป็นมากๆกันเองสำหรับช่องแรก ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของอัตราโจมตีโดยแน่นอนของทักษะ ซึ่งค่านี้เนี่ยก็ก็บอกตรงๆเลยว่าตั้งแต่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเป็นค่าที่จำเป็นมากๆ ใครไม่มีเนี่ยไม่ได้เลยสำหรับค่านี้ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่นั่นเอง ซึ่งค่าลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่เนี่ยเป็นอีกค่าหนึ่งเลยที่จะทำให้เรนเจอร์ของเราเนี่ยเรียกเรนเจอร์ออกมาได้เยอะขึ้นทำให้เราเนี่ยได้เปรียบทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ก็เลยเป็นอีกค่าหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเกียร์อาวุธอ่ะก็จะมี สาม ค่าหลักๆ ก็จะเป็นพลังโจมตีรวม อัตราโจมตีโดยแน่นอนของทักษะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่นั่นเอง ซึ่ง สาม ค่านี้เนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับเกียร์อาวุธ ต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกียร์ป้องกันนั่นเอง ซึ่งในส่วนของเกียร์ป้องกันเนี่ยค่าแรกที่จำเป็นมากๆ นั่นก็คือในส่วนของค่าพลังชีวิต ซึ่งค่าพลังชีวิตเนี่ยหลายคนอาจจะมองข้าม เพราะว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นเป็นอารมณ์ skill ร้อยหรือว่าต้าน skill หนึ่งร้อยนั่นเอง ซึ่งค่าพลังชีวิตเนี่ยมันจำเป็นเพราะว่าในส่วนของค่าของเกียร์อาวุธเนี่ยกับค่าของเกียร์ตกแต่งเนี่ยมันมักจะไม่มีค่าพลังชีวิตเสริมเข้ามา เลยทำให้เราเนี่ย ต้องไปหาค่าพลังชีวิตเพิ่มใน option เสริม ซึ่งถ้าเราไปหา option เสริมเนี่ยมันจะได้สูงสุดแค่ สี่ร้อย เปอร์เท่านั้น ผมก็เลยมองว่าค่าพลังชีวิต สี่ร้อยสี่สิบสี่ เปอร์เนี่ยมันสำคัญมากๆสำหรับเกียร์ป้องกันนั่นเอง เนื่องจากว่ามันสามารถติดให้กับสายพลังได้ แล้วก็ยืดหยุ่นเอาไปติดให้กับสายไหวพริบกับสายว่องไวได้ด้วยนั่นเอง ยิ่งเป็นตัวที่ต้องการพลังชีวิตสูงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าค่าเกียร์แบบนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของหลบ skill นั่นเอง ซึ่งในส่วนของหลบ skill เนี่ยเป็นค่าที่มาตรฐานมากๆสำหรับเกียร์ป้องกัน หลายคนอาจจะมองว่าอาจจะเป็นในส่วนของต้าน skill ก็ได้ แต่สำหรับผมเนี่ย หลบ skill จะเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับเกียร์ป้องกันนั่นเอง ในส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่หรือว่าลดแร่นั่นเอง ซึ่งลดแร่เนี่ยเป็นค่าพื้นฐานที่เกียร์ป้องกันทุกชิ้นควรมี ถ้าไม่มีเนี่ยเราไม่ควรที่จะนำมาใช้นั่นเองสำหรับค่ามาตรฐานก็จะมีประมาณนี้เลยครับสำหรับเกียร์ป้องกันส่วนเกียร์ต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกียร์ตกแต่งนั่นเอง ซึ่งเกียร์ตกแต่งเนี่ยก็จะมีค่าหลักๆด้วยกันสามค่า ที่ผมเนี่ยได้ทำการวัดมาทั้งหมด แล้วก็วัดมาทุกลีกแล้วแหละว่าค่าสามค่านี้เนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับลีกระดับสูงแล้วก็ลีกเริ่มต้น ซึ่งค่าแรกเนี่ยผมจะให้เป็นอัตราการหลบ skill ละกัน ซึ่งในส่วนของเกียร์ตกแต่งเนี่ยอัตราการหลบ skill เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้าไม่มีเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของต้าน skill นั่นเองค่าต้าน skill เนี่ยก็เป็นค่าอีกค่าหนึ่งเลยที่จำเป็นมากๆสำหรับเกียร์ตกแต่ง เพราะว่ามันสามารถเนี่ยทำให้ Ranger ของเรายืนถึกยืนนานได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่หรือว่าลดแร่นั่นเอง ซึ่งค่านี้เนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับเกียร์ตกแต่งอะสำหรับในรอบของโคลาโบเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันห้าธาตุซึ่งมันจะแตกต่างจากเกียร์ปกติที่มันจะมีแค่สามสาย ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องคิดหนักอีกทีว่าเราเนี่ยจะไปเปิดในรอบไหนดี เพราะว่าในแต่ละรอบเนี่ยเกียร์มันมักจะมาไม่ครบธาตุนั่นเอง อย่างเช่นถ้ารอบนี้มาเป็นเกียร์ธาตุมืดเนี่ยเกียร์ธาตุแสงก็จะไม่มา แล้วก็บางรอบเนี่ยอาจจะมาแค่น้ำไม้ไฟ หรืออาจจะมาแค่น้ำไม้เฉยๆก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าในแต่ละรอบเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นเกียร์โดนแน่นอนสามชิ้นบ้าง เกียร์ตกแต่งสามชิ้นบ้าง หรือว่าเกียร์ป้องกันสามชิ้นบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์แปดดาว แต่รองลงมาเนี่ยจะเป็นเกียร์เจ็ดดาว ซึ่งจะมาด้วยกันเนี่ยสองชิ้นต่อรอบนั่นเอง ก็ต้องไปพิจารณากันอีกทีว่าเราควรเปิดในรอบไหน แล้วก็ค่าเกียร์ไหนเนี่ยเหมาะสำหรับทีมเรามากที่สุด เอาละต่อไปเนี่ยเราจะไปจัดอันดับเกียร์กันละกันว่าเกียร์แต่ละชิ้นเนี่ยผมให้อยู่ใน tier list อะไรกันบ้างเอาละเรามาดูกันที่หน้าต่าง tier list กันก่อนแล้วกัน ซึ่ง tier list ที่ผมจัดมาในวันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าระดับนั่นเอง ซึ่งระดับที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือระดับ S นั่นเอง ส่วนรองลงมาเนี่ยจะเป็นระดับ A ซึ่งระดับ A เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นกันได้ทั่วไปบนลีกทองถึงลีกเพชรเลย ระดับ B เนี่ยจะเป็นในส่วนของลีกทั่วไป หรือว่าลีกเริ่มต้นนั่นเอง ซึ่งเห็นกันใช้บ่อยแล้วก็ค่าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีแค่บางค่าที่ดี แล้วก็บางค่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปอะส่วนระดับ C เนี่ยเป็นระดับที่เราเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่สุดท้ายเนี่ยระดับ D คือผมแนะนำว่าให้เก็บนอนคลังไปเลยดีกว่านั่นเองอะ มากันที่เกียร์ชิ้นแรกกันก่อนเลยกันสำหรับเกียร์ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นในรอบของบากินั่นเองซึ่งในรอบของบากิเนี่ยผมอาจจะนำมาแค่หนึ่งชิ้นเพราะว่าบางชิ้นเนี่ยผมไม่ได้ save รูปไว้นั่นเองสำหรับอาวุธลับของริวโกเนี่ยก็สำหรับใครที่ยังมีอยู่นะผมให้ tier S เลยครับสำหรับอาวุธลับของริวโกแต่ว่าต่อมาเนี่ยจะเป็นอ่าเกียร์โซ่ลูกตุ้มของฮิโซชิ้นนี้เนี่ยผมจะจัดให้อยู่ในระดับ B ละกันเนื่องจากว่าค่าของมันเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นมาตรฐานแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะมีอัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะเนี่ยแต่ว่ามันยังขาดในส่วนของลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่นั่นเองก็เลยทำให้อาจจะติดยากนิดนึงส่วนต่อมาเนี่ยดาบของริมูรุก็ไม่ต่างจากลูกตุ้มของฮิโซเลยครับก็เอาไปอยู่ใน tier เดียวกันเลยแล้วก็กรงเล็บของเดียโบเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ tier เดียวกันเนื่องจากว่าค่าของเขาเนี่ยเหมือนกันเลยทั้งสามชิ้นแล้วก็แตกต่างกันตรงที่ว่าเปลี่ยนแค่ธาตุเฉยๆครับสำหรับสามชิ้นนี้ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกียร์สุดยอดดาบนั่นเองเกียร์สุดยอดดาบเนี่ยผมให้ tier S เลยครับสำหรับ tier S เนี่ยก็จะเป็นค่าเกียร์ทั่วไปที่ดีมากๆนั่นก็คือค่าที่ผมได้จัดไว้ตอนต้นคลิปเลยครับก็คือค่าพลังโจมตีรวมลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่แล้วก็อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนั่นเองซึ่งสามค่านี้เนี่ยเป็นค่าจำเป็นมากๆถ้ามันอยู่ในเกียร์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ยก็แนะนำว่าให้นำมาใช้เถอะครับเพราะว่ามันเป็นค่าที่ดีนั่นเองในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกียร์รอบม็อบไซโคนนั่นเองซึ่งเกียร์ในรอบของม็อบไซโคเนี่ยจะเป็นเกียร์ตกแต่งซึ่งเกียร์ตกแต่งเนี่ยมันจะมีดีแค่บางชิ้นแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นแย่มากแต่ในแต่ละชิ้นเนี่ย option ของมันก็น่าจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปะปนกันไปเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยเขาเน้นขายเกียร์แต่ว่าเกียร์เขาอาจจะยังไม่สุดนั่นเองเพราะว่าเป็นเกียร์ตกแต่งซึ่งเกียร์ในรอบนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกันสำหรับช่อของม็อบเนี่ยผมให้อยู่ tier S เลยครับเนื่องจากว่ามันจะมีในส่วนของ skill plus ที่เสริมเข้ามาก็คือ skill plus ของมันเนี่ยมีการ buff barrier เพิ่มขึ้นก็เลยทำให้เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยน่าใช้งานมากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นเน็กไทเน็กไทเนี่ยก็จะเป็นค่ามาตรฐานเลยครับแต่ว่าค่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยอาจจะ skill plus อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นเกียร์ที่ดีผมก็เลยให้เป็น tier S เหมือนกันในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของช้อนซึ่งช้อนเนี่ยค่ามันเป็นค่าทั่วไปแหละแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ถึงขั้นดีมากผมก็เลยให้อยู่ใน tier A นั่นเองเนื่องจากว่ามันเป็นเกียร์ตกแต่งอ่ะค่าที่มันจำเป็นเนี่ยมันอาจจะขาดหายไปบางค่าแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นค่าที่ดีเหมือนกันก็เลยให้อยู่ที่ tier A ไปก่อนนั่นเองในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของชุดของม็อบที่เป็นเกียร์เจ็ดดาวในรอบม็อบอันนี้ผมขอให้ C ละกันเนื่องจากว่าค่าที่มันให้มาเนี่ยมันจะเป็นค่าพลังชีวิตหลบ skill แล้วก็ลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่ซึ่งมันไม่มีลดแร่ในช่องกลางทำให้เราเนี่ยต้องไปหาค่าลดแร่จากเกียร์ตกแต่งเพิ่มมากมากมันก็เลยทำให้เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่ติดลำบากมากๆนั่นเองก็ไม่เหมาะกับตัวแบบสาย damage หรอกมันเหมาะกับตัวสายพลังที่ต้องการความถึกแล้วก็ต้องการปล่อยตัวเร็วแต่ว่าตัวนั้นต้องใช้แร่น้อยอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยแอบติดยากนิดนึงผมก็เลยให้อยู่ใน tier C ไปก่อนนั่นเองส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นหน้ากากตัวยิ้มอ่าหน้ากากตรงนี้เนี่ยจะดีมาหน่อยตรงที่ว่าค่าที่มันให้มาเนี่ยมันจะมีลดแร่กับหลบ skill มาให้แต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือค่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันดันทะลึ่งให้ค่าเป็นความเร็วการเคลื่อนที่มา ผมก็เลยให้อยู่ใน tier A ไปก่อนเนื่องจากว่ามันสามารถทำลดแร่สองจุดได้ แล้วมันมีหลบ skill ในช่องกลาง ผมก็เลยมองว่ามันก็ยังมีจุดที่ยังใช้งานดีอยู่นั่นเองสำหรับค่าเกียร์ชิ้นนี้ ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของธงโตมัน ซึ่งธงโตมันเนี่ยก็จะเป็นในรอบของ โตเกียวรีเวนเจอร์ซึ่งในรอบของโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยเป็นในรอบที่ดีเลยเรนเจอร์ก็เก่งแล้วก็เกียร์ก็เก่งด้วย แต่ว่าเกียร์เนี่ยเกียร์ชิ้นนี้อาจจะมีจุดด้อยเยอะมากๆ แต่ว่ามันก็ยังเป็นเกียร์ที่ดี ผมก็ให้อยู่ใน tier A แล้วกัน เนื่องจากว่าค่าที่มันให้มาเนี่ยเป็นพลังโจมตีรวม อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะ แล้วก็มีใช้ skill อีกครั้งมา แต่ว่ามันไม่มีลด cooldown เรนเจอร์ก็เลยทำให้มันอยู่ได้แค่ tier A แต่ในส่วนสำคัญที่ผมให้มันอยู่ใน tier A น่ะ นั่นก็คือ skill พัดของมันที่มันมี damage N เปอร์เซ็นต์พ่วงเข้ามา ผมก็เลยให้จัดอยู่ใน tier A นั่นเอง ถ้ามันไม่มี damage N เปอร์เซ็นต์เข้ามาเนี่ย ผมอาจจะจัดให้มันอยู่ใน rank B แล้วก็ได้สำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นกางเกงของซีวะในรอบของคนชนเทพรอบที่สองนั่นเอง ซึ่งกางเกงของซีวะเนี่ยเป็นค่าเกียร์ที่ดีมากๆ แล้วก็มาตรฐานมากๆ ซึ่งค่าค่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเป็นค่าเกียร์ทั่วไปเลยครับ ผมจะให้อยู่ใน tier S ไปเลย ซึ่งค่ามันเนี่ยเป็นค่ามาตรฐานแถมยังเนี่ยให้ค่า skill พัดที่มีสร้าง barrier เพิ่มเข้ามาอีก ผมก็เลยมองว่าเป็นค่าเกียร์ที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยครับสำหรับเกียร์ของซีวะ ในส่วนต่อมาก็เหมือนกันเลยครับสำหรับที่อ่าที่เป็นโล่ของชากะ อันนี้ก็ค่าเกียร์พอๆกันเลย แตกต่างกันตรงที่ว่ามันเป็นเกียร์ธาตุไฟแค่นั้นครับ แล้วก็อาจจะเป็นค่าต้าน skill ในช่องกลาง แต่ว่าผมมองว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นเกียร์ที่ดี ผมก็เลยให้อยู่ใน tier S นั่นเอง ต่อมาเนี่ยจะเป็นสนับของเฮอริเคสซึ่งเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นเกียร์ค่ามาตรฐานที่ผมได้พูดตอนต้นคลิปเลย คือเป็นค่าที่ดีมากๆสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ก็เหมาะแก่การไปอยู่ tier S เลย ในส่วนต่อมากระบองนิรวานอันนี้ก็อยู่ tier S เหมือนกันครับ เพราะว่าค่าเกียร์เนี่ยมันเหมือนกับเกียร์สุดยอดดาบเป๊ะๆเลย แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ว่าเกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ธาตุน้ำนั่นเอง แต่ขวานชูกาต้าเนี่ยขวานชิ้นนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ใน tier B ไปก่อน เนื่องจากว่าค่าเกียร์ของมันเนี่ยไม่มีลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่เลยทำให้การติดเกียร์เนี่ยอาจจะติดลำบากนิดนึง แต่ว่าในส่วนของตรงนั้นเนี่ยมันยังมีค่าเสริมที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือใช้ skill อีกครั้ง หรือว่าใช้ skill เบิลนั่นเอง ก็เลยทำให้จัดอยู่ใน tier B คู่กับเกียร์ของดาบลิมูรุกับโซ่ลูกตุ้มของฮิโซไปเลยอะในส่วนต่อมาจะเป็นเกียร์ตกแต่งในรอบของโคโนซึบะ ซึ่งเกียร์ในรอบของโคโนซึบะเนี่ยเป็นเกียร์ที่ดีทุกชิ้นเลยครับ โดยเฉพาะเกียร์หน้ากากเนี่ยบอกได้เลยว่าดีที่สุดในรอบนี้เลยอะเรามาในส่วนของเกียร์ชิ้นแรกกันเลยละกันสำหรับเกียร์โบเนี่ยเกียร์ชิ้นนี้อาจจะยังไม่สุดเนื่องจากว่าค่าที่มันให้มาเนี่ยมันกำกวมนิดหน่อย ถึงแม้ว่าจะทำลดแร่สองจุดได้ แต่ว่ามันยังขาดค่าเกียร์คือค่าต้าน skill ไป ผมก็เลยให้อยู่ใน tier A ไปก่อนละกัน ส่วนหมวกของเมกุมินเนี่ยผมจะให้อยู่ใน tier S ครับผมซึ่งเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับตัว damage แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับ Ranger หลายๆตัวเลย ผมก็เลยให้อยู่ใน tier S นั่นเอง ต่อไปหน้ากากเนี่ยหน้ากากผมก็ให้ tier S เหมือนกันเนื่องจากว่ามันเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปนั่นเอง ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกียร์ป้องกัน ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยทีแรกผมจะให้อยู่ใน tier S แล้วแหละ แต่ว่าผมขอให้อยู่ใน tier A แล้วกัน เนื่องจากว่าค่าของมันเนี่ยมันเป็นต้าน skill ในช่องกลาง ถามว่าทำไมผมถึงไม่ให้มันอยู่ใน tier S ล่ะ เนื่องจากว่า tier S เนี่ยผมจะอิงหลักๆ ก็คือค่ามาตรฐานบวกกับ skill plus นั่นเอง ถ้าสมมุติว่าค่ามาตรฐานมันครบเครื่องแล้วมันดีมากๆเนี่ยผมจะให้อยู่ใน tier S เลย แต่ว่าถ้ามันขาดไป หนึ่ง จุดเนี่ยหรือว่า skill plus มันไม่ดีเนี่ยผมจะเขี่ยมาอยู่ใน tier A นั่นเอง ซึ่ง tier A เนี่ยมันไม่ใช่ tier ที่แย่เลย มันเป็น tier ทั่วไปที่เราเห็นกันใช้ทั่วๆไปเลย แต่ว่ามันยังขาดค่าบางค่าไปแค่นั้นครับผมอ่ะในส่วนต่อมาจะเป็นในรอบของฟรีเลนนั่นเอง ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยผมขอให้อยู่ใน tier A เหมือนกันสำหรับที่ประดับผมของน้องเฟรุนหรือว่าน้องแฟนนั่นเองอ่ะก็จะอยู่ใน tier A ไปเลย ในส่วนต่อมาตาช่างก็เหมือนกันครับผมผมให้อยู่ใน tier A เลย เนื่องจากว่าค่าของมันเกือบครบเครื่องแล้วแหละ ติดปัญหาตรงที่ว่ามันเพิ่มค่าลดความเสียหายมาแค่นั้นเลยอ่ะส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของเกียร์อาวุธอ่ะไม้คทาฟรีเลนเนี่ยให้ tier S ไปเลยครับ ส่วน สอง ชิ้นเนี่ยผมจะให้เป็น tier A ละกัน เนื่องจากอะไรทำไมผมถึงให้ tier A ทั้ง สอง ชิ้นเลย เนื่องจากว่าค่าของมันเนี่ย เนื่องจากว่ามันไม่มีค่าลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่ในช่องอาวุธนั่นเอง ผมก็เลยมองว่าอาจจะมีบางจุดที่มันแหว่งไปก็เลยให้อยู่ใน tier A ไปก่อนนั่นเอง แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะมีค่าเสริมมาก็คือขวานของสตาร์กเนี่ยจะได้ใช้ skill อีกครั้งมา แต่ในส่วนของเฟรุนเนี่ยจะได้อัตราการใช้ skill มาแทนนั่นเอง ก็ถือว่าทดแทนได้อยู่แหละ แต่ว่ามันก็ยังไม่สุดแค่นั้นเองอ่ะต่อมาเนี่ยจะเป็นในรอบของรูเดียสซึ่งเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ เป็นค่าเกียร์ที่ดี ผมก็เลยให้เป็น tier S นั่นเอง ซึ่งเป็นค่าเกียร์มาตรฐานทั่วไปอ่ะในรอบนี้เนี่ยก็เป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกัน ส่วนของอาเกียร์ของปืนเนี่ยผมก็ให้ tier S เหมือนกัน เนื่องจากว่าปืนชิ้นนี้เนี่ยค่าเหมือนกับเกียร์สุดยอดดาบเลย อีกทั้งยังมี skill plus ที่ดี ผมก็เลยมองว่าควรค่าแก่การอยู่ tier S ครับผม ในส่วนของเกียร์ปลาเนี่ยค่ามันจะแตกต่างจากเกียร์ชิ้นอื่นนิดหน่อย ตรงที่ว่าค่าพลังโจมตีรวมของเขาเนี่ยจะไม่มี แต่ในส่วนนั้นเนี่ยเขาได้มาเพิ่มเป็นค่าพลังชีวิตแทนนั่นเอง ซึ่งค่าเกียร์เนี่ยถ้าเราไปอิงเนี่ยมันจะแหว่งไปหนึ่งค่าก็คือมันไม่มีพลังโจมตีรวมในช่องอาวุธ แต่ว่าในส่วนตรงนั้นเนี่ยมันสามารถมาเติมได้หรือว่าทดแทนได้ด้วยค่า skill plus นั่นเอง ซึ่ง skill plus ของมันเนี่ยจะเป็น damage N เปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับตัว damage แล้วก็ตัวสายพลังนั่นเอง ผมก็เลยจัดอยู่ใน tier S ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นอิฐบล็อกอันนี้คือไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ผมให้อยู่ใน tier A ละกัน เพราะว่าค่ามันเนี่ยก็มาตรฐานทั่วไป แต่ว่าในส่วนของค่าตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีค่าโจมตี skill โดนแน่นอนมานั่นเอง ก็เลยทำให้ผมอาจจะมองโบนิดนึง แต่ว่าในส่วนของตรงนั้นเนี่ยมันก็มีตรงจุดดีตรงที่ว่ามันมีลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่ให้อยู่ มันก็เลยเหมาะกับสายพลังบางตัวนั่นเองอ่ะก็สำหรับสายพลังบางตัวที่มี skill ข้าม หรือว่า skill ที่มันโดนแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องใส่เกียร์ skill โดนแน่นอนเนี่ยก็ถือว่าใช้อันนี้ทดแทนได้เหมือนกัน ในส่วนของต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของรองเท้า ซึ่งในส่วนของรองเท้าตรงนี้ผมจะให้อยู่ใน tier S ทำไมผมถึงให้ tier S อ่ะถึงเวลาตรงนี้แล้วแหละ ที่เราจะต้องมาอธิบายระหว่างค่าเกียร์ที่มันมีพลังชีวิตกับไม่มีพลังชีวิตนั่นเองสำหรับค่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยทำไมผมถึงไม่ให้เป็นค่าที่ดีที่สุดอ่ะก็สำหรับค่าเกียร์เนี่ยมันจะเป็นค่าของ หลบ skill ต้าน skill แล้วก็ลดแร่ซึ่งมันไม่มีค่าพลังชีวิตในช่องกลางใช่ไหมทำไมผมถึงให้อยู่ใน tier S ล่ะหลักๆก็คือมันเป็นเกียร์ที่เหมาะสำหรับตัว damage โดยเฉพาะและมันเป็นเกียร์แค่บางชิ้นเท่านั้นที่ผมจะแนะนำแบบนี้เนื่องจากอะไรทำไมผมถึงแนะนำเพราะว่าค่าเกียร์แบบนี้เนี่ยถ้ามันไปติดให้กับตัว damage เนี่ยมันจะค่อนข้างที่ครบเครื่องเนื่องจากว่าตัว damage ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะยืนจุดระดับห้าร้อยขึ้นไปหมดเลยเลยทำให้ Ranger ตัวนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีค่าพลังชีวิตก็ได้เพราะว่าณตำแหน่งที่มันยืนอยู่เนี่ยมันจะไม่ค่อยโดน skill damage นั่นเองก็เลยทำให้ค่าเกียร์แบบนี้เนี่ยจำเป็นมากๆเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอาไปเล่นในสนามจริงเนี่ยต่อให้เราไม่มีค่าพลังชีวิตเนี่ยเราก็สามารถพึ่งแค่หลบ skill หนึ่งร้อยกับต้าน skill หนึ่งร้อยได้เลยค่าเกียร์แบบนี้ก็เลยจำเป็นนั่นเองอ่ะก็ตามนี้เลยครับในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของถั่วดำอ่ะในรอบของกินโทคินั่นเองอ่ะก็สำหรับในรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกันผมก็เลยให้เป็น tier S ไปเลยครับสำหรับเกียร์ชิ้นนี้เพราะว่าเป็นเกียร์ธาตุไฟนั่นเองต่อไปเนี่ยอิจิคาตะก็ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วครับเกียร์ชิ้นนี้คือดีมากๆเลยก็ให้เป็น tier S เลยเนื่องจากว่ามันเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปแล้วก็ skill พัดของมันเนี่ยให้ damage เอ็นเปอร์เซ็นต์มาผมก็เลยให้อยู่ใน tier S เลยครับส่วนล่มของคางูระเนี่ยชิ้นนี้อาจจะดีแค่บางจุดอ่ะผมก็เลยให้อยู่แค่ tier A นั่นเองเนื่องจากว่ามันมีค่าเสริมอื่นๆเข้ามาอย่างเช่นค่าแม่นยำทักษะเนื่องจากว่าค่าพวกนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นผมก็เลยให้อยู่ใน tier A ไปก่อนละกันอ่ะก็มันยังมีจุดดีตรงที่ว่ามันสามารถทำลดแร่สองจุดได้แล้วก็สามารถเลือก option เป็นอัปเกรดธาตุได้ผมก็เลยให้ tier A ไปก่อนนั่นเองส่วนต่อมาแว่นตาของจิมปาจิอันนี้ผมให้ tier S เลยครับค่ามันมาตรฐานทั่วไปแล้วก็เหมือนกับเกียร์ป้องกันทั่วไปเลยเป็นค่าที่ดีผมก็เลยให้ tier S นั่นเอง ในส่วนต่อมาชุดของอิจิคาตะเนี่ยผมขอให้เป็น tier C ละกันเนื่องจากว่าค่ามันเป็นค่าชิ้นเดียวกับเกียร์ม็อบเลยคือไม่ต่างกันเลยแตกต่างกันตรงที่ว่าลายของชุดแค่นั้นชิ้นนี้ก็เลยให้ประมาณนี้ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นถ้วยอ่ะในรอบของ dungeon อ่ะซึ่งในรอบของ dungeon เนี่ยเกียร์ถ้วยเนี่ยเป็นเกียร์ค่าลดความเสียหายแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นค่าที่ดีเหมือนกันแหละแต่ว่าเกียร์ชิ้นนี้อ่ะผมอยากจะมองว่ามันเป็นเกียร์เจ็ดดาวที่ไม่มี option เสริมและมันเป็นเกียร์รองๆของในรอบโคลาโบด้วยเลยทำให้เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยใช้งานลำบากนิดนึงแต่ว่าถามว่าใช้งานดีไหมผมก็มองว่าใช้งานดีแหละแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นกันผมก็เลยให้อยู่ใน tier B ไปก่อนนั่นเองในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นผ้าผูกคออันนี้ก็ให้ tier B เหมือนกันครับเพราะว่าค่าสองค่านี้เนี่ยแทบจะเหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแตกต่างกันที่ว่ามันคนละธาตุแค่นั้นเลยในส่วนต่อมาจะเป็นเกียร์ดาบชิ้นนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเกียร์ของอ่าปาดังโงะเลยแต่ก็จะแตกต่างกันที่ว่าเกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ธาตุมืดนั่นเองสาเหตุที่ผมให้ tier S เพราะว่าค่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันสามารถไปติดคู่กับรองเท้าได้แล้วก็ สามารถไปติดคู่กับเกียร์ชิ้นอื่นๆได้มันค่อนข้างที่ยืดหยุ่นและก็เหมาะกับตัวป่วนหลายๆตัวนั่นเองผมก็เลยมองว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยควรค่าที่อยู่ tier S นั่นเองชิ้นต่อมาเนี่ยชิ้นนี้จะเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปเลยครับอันนี้ก็ให้ tier S เหมือนกันอะต่อมาจะเป็นธนูอันนี้เนี่ยก็คือจะมีปัญหาเยอะหน่อยแต่ว่าถามว่ามันใช้งานดีไหมมันใช้งานดีผมจะให้อยู่ใน tier A แล้วกันเนื่องจากว่าค่ามันเนี่ยมันยังดีตรงที่ว่ามันมีลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่มาบวกกับค่าเกียร์ของพลังชีวิตมันก็เลยทำให้มันสามารถไปติดให้กับ Ranger สายพลังที่ไม่จำเป็นต้องใช้ damage หรือว่าไม่จำเป็นต้องให้ skill มันโดนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเน้นปล่อยตัวเยอะๆอ่ะเกียร์ชิ้นนี้ก็เลยจะเหมาะกับเกียร์จำพวกนั้นมากๆแล้วก็เป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นเกียร์แปดดาวนั่นเองในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในรอบของเซนคูชิ้นนี้คือไม่ต้องพูดถึงเลยครับค่าเกียร์จะเหมือนกับเกียร์รองเท้าเป๊ะเลยแต่ว่าในส่วนของเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ธาตุแสงนั่นเองในส่วนต่อมาจะเป็นเกียร์หูฟังเกียร์ชิ้นนี้ก็ดีเหมือนกันครับผมเอาไปอยู่ใน tier S เหมือนกันเนื่องจากว่าค่ามันเป็นค่าทั่วไปแล้วก็ skill พัดเนี่ยจะเป็น skill ที่จำเป็นด้วยก็เลยให้อยู่ใน tier S นั่นเองในส่วนต่อมาจะเป็นหมวกอาเกียร์ชิ้นนี้อาจจะตังหงิดตังหงิดใจนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เป็นค่ามาตรฐานทั่วไปแหละแต่ว่าค่าของมันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นสักเท่าไหร่ผมก็เลยให้อยู่ใน tier A ไปก่อนละกันเนื่องจากว่าค่าของมันเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นบางค่าแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยมันยังเป็นเกียร์ที่ดีผมก็เลยมองว่าอยู่ใน tier A ก็โอเคแล้วแหละสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของปืนเจ็ดดาวอันนี้ให้ tier S เลยครับเนื่องจากว่าเป็นค่ามาตรฐานแล้วก็ในส่วนของกรงเล็บเนี่ยผมจะให้อยู่ใน tier เดียวกันกับ tier B เลยก็คือเหมือนกันกับดาบลิมูรุกับกรงเล็บเดียโบเลยแตกต่างกันตรงที่ว่ามันเนี่ยเป็นถุงมือ gen ใหม่ที่เป็นสีขาวแค่นั้นเลยในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของค่าเจาะทักษะซึ่งค่าเกียร์เจาะทักษะเนี่ยถามว่าในยุคสมัยนี้จำเป็นไหมผมมองว่ามันจำเป็นมากๆแต่ว่ามันเนี่ยจะเหมาะกับตัว damage เท่านั้นติดให้กับตัวสายพลังหรือว่าติดให้กับตัวว่องไวตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะเห็นผลได้ไม่ค่อยชัดเจนผมก็เลยมองว่ามันเป็นค่าเกียร์ที่เจาะจงเกินไปแล้วก็เฉพาะทางเกินไปผมก็เลยให้อยู่ใน tier A ไปก่อนเนื่องจากว่าชิ้นแรกเนี่ยมันไม่มีหลบ skill ในช่องท้ายและมันต้องทำให้เราเนี่ยไปหาหลบ skill มาเพิ่มซึ่งในส่วนของตัวสายไหวพริบเนี่ยมันจะมีปัญหามากๆเนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีระบบพรสวรรค์เข้ามาแต่ว่าสายไหวพริบเนี่ยพรสวรรค์ส่วนใหญ่มันมักจะไม่มีหลบ skill มาให้มันจะเป็นใช้ skill มากกว่าผมก็เลยมองว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยอยู่ tier A มันน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วแหละในส่วนต่อมาจะเป็นเกียร์ของ แว่นตาเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยจะค่าเหมือนกันกับแหวนเลยแล้วก็เป็นค่าที่เฉพาะเจาะจงมากๆแต่ชิ้นนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเป็นเกียร์ธาตุไฟซึ่งเกียร์ธาตุไฟเนี่ยมันเหมาะกับตัวว่องไวกับตัวไหวพริบมากๆแต่ว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันก็ยังมีจุดด้อยอยู่เหมือนกันผมก็เลยให้อยู่ใน tier A ไปก่อนละกันในยุคสมัยนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าสองชิ้นนี้เนี่ยเป็นสองชิ้นที่ดีมากๆแล้วก็บนลีกตำนานเนี่ยใช้กันแทบจะทุกทีมเลยติดปัญหาตรงที่ว่าค่าเกียร์มันยังไม่ได้มาตรฐานนั่นเองแต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับในระดับ tier A เนี่ยเป็น tier ที่ดีมากๆเลยแต่ว่า tier S เนี่ยจะเป็นลีกที่ อ่าเป็นลีกตำนานแล้วก็ลีกระดับสูงเลย ซึ่งลีกเหล่านี้เนี่ยค่าพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นมากๆ และอีกอย่างหนึ่งผมแถมให้คือ tier S เนี่ยคือ tier ที่สามารถติดได้กับสายไหนก็ได้ธาตุไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องติดตรงสายตรงธาตุคือมันใช้ได้ทุกโหมดเลย ผมก็เลยมองว่าเกียร์พวกนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุด ต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกียร์ tier A นั่นเอง ซึ่งเกียร์ tier A เนี่ยจะเป็นเกียร์ที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็เหมาะสำหรับ Ranger บางตัวเท่านั้น ไม่สามารถติดได้กับ Ranger ได้แทบจะทุกตัว ผมก็เลยให้อยู่ใน tier A นั่นเอง ก็มันเป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกัน แต่ผมจะขอให้อยู่ใน tier A ไปก่อนนะครับผมอ่ะส่วนต่อมาก็จะเป็นเกียร์ธาตุไม้ชิ้นนี้ก็ค่าเหมือนกันเลย แต่ว่าผมจะให้อยู่ใน tier A ไปก่อนนั่นเองอ่ะกิฟกิฟเนี่ยจะเป็นค่ามาตรฐานผมให้ tier S เลยครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเข็มขัดหรือว่าสายดึงอ่ะผมก็จะให้ tier B เหมือนกันเนื่องจากว่าค่ามันจำเจแล้วก็เหมือนกับอ่าเกียร์ผ้าพันคอตรงนี้เลยคือไม่ต่างกันมาก ผมก็เลยให้อยู่ใน tier B ไปก่อนนั่นเองอ่ะต่อมาแหละ อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ เป็นค่าที่เฉพาะเจาะจงมากเกินไป แล้วก็เป็นค่าที่เพิ่งมาใหม่ก็เลยมันเหมาะกับเกียร์บางตัวเท่านั้น อย่างเช่นเจาะทักษะเนี่ยมันจะเหมาะกับเกียร์ตัว damage เท่านั้น ไม่เหมาะกับตัวอื่นๆอ่ะชิ้นนี้ก็ไม่แตกต่างกันเลยครับ ชิ้นนี้จะเหมาะกับตัวสายพลัง โดยเฉพาะเลยใส่ให้ตัวอื่นเนี่ยอาจจะดึงประสิทธิภาพได้ไม่ค่อยเต็มที่ ผมก็เลยมองว่ามันเป็น tier เฉพาะเจาะจงเกินไปก็เลยให้อยู่ใน tier A ไปก่อนละกันสำหรับ สอง ชิ้นแรกอ่ะค่าเกียร์เนี่ยเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปเลยติดปัญหาตรงที่ว่ามันเพิ่มค่าม่านโลหิตมาแค่นั้นเองอ่ะก็จะเป็นเกียร์เซตเฉพาะเจาะจงประมาณนี้เลย ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกียร์ดาบชิ้นนี้ผมให้ tier S เลยครับค่าเป็นค่าที่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย skill พัดมี damage N เปอร์เซ็นต์ด้วยก็เลยมองว่าเป็นเกียร์ที่ควรค่าอยู่ใน tier S นั่นเอง ในส่วนต่อมาถุงมือของรูโดอันนี้เป็นค่ามาตรฐานทั่วไปเลยครับ บวกอีกอย่างหนึ่งคือ skill พัดของมันเนี่ยมี buff barrier เพิ่มเข้ามาให้อีก ก็เลยทำให้เหมาะกับสายพลังมากๆ แล้วก็ใครเนี่ยอยากจะเอาไปติดให้กับตัว damage ก็ได้เหมือนกันสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ก็สามารถเลือกค่าเป็นอัปเกรดธาตุได้ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ในส่วนต่อมาจะเป็นเสื้อคลุม ซึ่งเสื้อคลุมเนี่ยจะเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปที่เป็นหลบ skill ต้าน skill แล้วก็ลดแร่นั่นเอง ซึ่งเป็นค่าพื้นฐานที่ผมมองว่าโอเคเลย แล้วก็เป็นเกียร์ธาตุด้วยเหมาะกับตัว damage ชิ้นนี้ก็เลยอยู่ใน tier S นั่นเอง ต่อมาเป็นหน้ากากแก๊สของรูโดซึ่งชิ้นนี้ผมขอให้ tier A ละกัน เนื่องจากว่ามันให้ค่าลดความเสียหายมาในช่องกลาง มันทำให้ค่าบางค่าเนี่ยที่จำเป็นมากๆเนี่ยหายไปก็เลยทำให้อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ผมก็เลยให้ tier A ไปก่อนนั่นเอง ต่อมาจะเป็นเกียร์กรรไกรอันนี้ผมให้ tier S เลยครับ เนื่องจากว่าเป็นค่ามาตรฐานแล้วก็ เกียร์ขวานตรงนี้เนี่ยผมก็ให้เป็น tier S เหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปนั่นเอง ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกียร์ของน้องอาเนียชิ้นนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ใน tier A ไปก่อนละกัน เนื่องจากว่าค่ามันเนี่ยเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปก็จริง แต่ว่าในส่วนของ skill พัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัด Ranger มากๆ เนื่องจากว่า skill ลำนำเนี่ยในตัวเกมเนี่ยมันมีน้อยตัวมากๆที่จะมี แล้วก็เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันดัน เป็นเกียร์ของน้องอาเนียโดยเฉพาะก็เลยทำให้ชิ้นนี้เนี่ยถ้าไม่ติดให้กับน้องอาเนียเนี่ยถ้าไปติดให้กับตัวอื่นมันอาจจะใช้งานลำบากนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเกียร์ tier A เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เลยครับในส่วนต่อมาจะเป็นเกียร์เจาะทักษะของธาตุไม้เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยจะดีตรงที่ว่ามันเป็นเกียร์ที่ค่ามันเนี่ยโอเคมากๆแต่ว่ามันเป็นเกียร์ที่เหมาะกับ Ranger ตัว damage เท่านั้นผมก็เลยจัดให้อยู่ใน tier A เหมือนกันนั่นเองในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นเข็มกลัดของลอยซึ่งเข็มกลัดของลอยเนี่ยถ้าไปเทียบกันใน tier A เนี่ยมันเหมือนกันเลยครับสำหรับแหวนสำหรับแว่นตาแต่ว่ามันจะดีตรงที่ว่ามันมี skill พัดที่ดีกว่าตรงที่มันมี skill เพิ่ม damage N เปอร์เซ็นต์เข้ามานั่นเองเลยทำให้เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยดูดีกว่าเกียร์เจาะทักษะชิ้นเดิมๆที่เราเคยเห็นกันก็เลยจัดให้อยู่ใน tier S นั่นเองสำหรับค่าเกียร์ชิ้นนี้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่าเกียร์ของมันเนี่ยเป็นหลบ skill แล้วก็ลดแร่ในเกียร์ช่องท้ายซึ่งมันเป็นสองค่ามาตรฐานที่ดีอยู่แล้วก็เลยมองว่าโอเคที่จะอยู่ใน tier S นั่นเองในส่วนต่อมาหมวกของลอยเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ tier S เหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นค่าทั่วไปนั่นเองแต่ว่าชุดของอาเนียเนี่ยเป็นชุดที่จำเจมากๆผมขอให้ tier C ละกันเนื่องจากว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันเหมือนกับชุดม็อบชุดทั่วไปเลยคือค่าเกียร์เหมือนกันแตกต่างกันตรงแค่ว่ามันคนละธาตุแค่นั้นในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นเกียร์ในรอบล่าสุดเลยก็คือเกียร์คนชนเทพในรอบที่สามนั่นเองสาเหตุที่ผมไม่เอาเกียร์เจ็ดดาวมานับรอบในรอบนี้เนี่ยหนึ่งคือมันเป็นค่าที่จำเจแล้วก็เป็นค่ามาตรฐานทั่วไปซึ่งสองชิ้นนั้นเนี่ยถ้าให้ผมจัด tier เนี่ยก็จะมี S หนึ่งชิ้นกับ A หนึ่งชิ้นนั่นเองอ่าในส่วนของ S เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ธาตุน้ำนั่นเองส่วนในส่วนของ tier A เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ธาตุไม้นั่นเองอะต่อมาเนี่ยจะเป็นเกียร์แปดดาวซึ่งเกียร์แปดดาวเนี่ย skill พัดเพิ่งมาใหม่เลยแล้วก็ค่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นค่าที่ดีแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นที่ผมเอามาจัดอันดับเพราะว่าเกียร์ทั้งสามชิ้นนี้มันเป็นเกียร์ tier S หมดเลยครับเนื่องจากว่าเป็นค่าที่ดีแล้วก็เป็นค่ามาตรฐานทั่วไปนั่นเองนี่ก็จะเห็นได้ว่าค่าเกียร์เหล่านี้เนี่ยเป็นค่าเกียร์ที่ดีมากๆแล้วก็ควรค่าแก่การเปิดหานั่นเองสำหรับใครที่จะดอง ruby มาเปิดเกียร์เนี่ยผมแนะนำว่าให้หา tier S ก่อนทำไมผมถึงแนะนำให้หา tier S ก่อนหลักๆเนี่ยก็คือเกียร์ tier S เนี่ยมันเป็นเกียร์ที่สามารถติดให้กับ Ranger ได้แทบจะทุกตัวในเกมไม่ว่าจะเป็นสายพลังธาตุน้ำธาตุไฟหรือจะเป็นธาตุอื่นๆเนี่ยหรือจะเป็นสายอื่นเนี่ยเกียร์ใน tier S เนี่ยจะเหมาะสมที่สุดแล้วส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นเกียร์เฉพาะเจาะจงย้ำอีกครั้งว่าเป็นเกียร์เฉพาะเจาะจงที่บางลีกเท่านั้นที่จำเป็นแล้วก็บางตัวเท่านั้นที่ต้องการเกียร์พวกนี้ผมก็เลยมองว่าค่าเกียร์พวกนี้เนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่ดีมากๆอยู่แล้วแต่ติดตรงที่ว่าบางค่าของมันเนี่ยอาจจะเป็นค่าที่ไม่จำเป็นแต่ถ้าจะให้ผมเนี่ยแนะนำเก็บ เจ็ดพัน ruby หรือว่าเป็น หมื่น ruby ไปเปิดหา tier A เนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำเนื่องจากว่ามันเป็นค่าที่ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นั่นเองผมแนะนำว่าถ้าหา tier S ได้ครบเท่าที่ต้องการแล้วเนี่ยค่อยมาเปิดหา tier A ทีหลังนั่นเองส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็น tier B ซึ่ง tier B เนี่ยเราจะเห็นกันทั่วไปอยู่แล้วแล้วก็เป็นค่าเกียร์ที่ น่าจะมีบางคนใช้อยู่อ่ะส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังใช้อยู่เหมือนกัน เป็นค่าที่ดีแหละ แต่ว่าถ้าเราอยากจะไปให้สูงกว่านี้ หรือว่าเล่นได้นานกว่านี้เนี่ย ควรที่จะไปหาเกียร์พวก tier S มาเล่นดีกว่า ส่วน tier B เนี่ยเอาไว้เล่นแก้ขัดก็พอแล้วครับ ในส่วนของเกียร์ tier C เนี่ยมันจะเหมาะกับบางตัวเท่านั้น ก็คือเกียร์ใน tier C เนี่ยคือมันจะเหมาะกับ Ranger ที่แร่ธาตุมันน้อยมากๆ เป็นจำพวกตัวแจกฟรีหรือว่าตัว พี ร้อยเนี่ยน่าจะจำเป็นก็สามารถไปติดได้เลย ส่วนเกียร์ tier D ที่เราไม่ได้มาจัดกันในวันนี้เนี่ยผมกลัวจะโดนเยอะครับผมผมก็เลยไม่เอามาจัดนั่นเอง ซึ่งเกียร์ tier D เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์หกดาวในรอบของเกียร์โคลาโบนั่นเองอะในเกียร์ของโคลาโบเนี่ยมันจะมีบางรอบเท่านั้นที่ใช้ดี แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มทำเกียร์หกดาวที่ค่าเปอร์เซ็นต์มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆ ผมก็เลยจัดให้อยู่ใน tier D ไปหมดนั่นเองอะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่คิดต่างยังไง หรือว่าคิดเห็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย และที่สำคัญเนี่ยใครที่ยังตามล่า Ranger ในเดือนนี้ หรือว่ายังอยากจะได้แพ็กเกจเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มีแพ็กเกจใหม่เข้ามาที่เป็นแพ็กเกจตรุษจีนนั่นเอง ใครที่อยากจะได้แพ็กเกจพวกนี้เนี่ยก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า แปด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถาม rate ราคากันได้ ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับก็ประมาณนี้การส่วนแพ็คเหล่านี้เนี่ยผมมองว่าดีมากๆเลยใครที่อยากจะไปตามก็อย่าลืมแวะไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำได้เลยสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ